เหตุปัจจโยติเหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุต นานันจรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยติ อารัมมณปัจจโยติ รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัทธายตนังโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม นังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย คันธายตนังคานเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย รสายตนังชิวหาเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม นังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โพธาภายตนังกายเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โรปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังราสายตนังโพธาภายตนังมโนธาตุยามปโยตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัพเพธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัม จโย ยังยังธัมมังอาราภะเยเยธัมมาอุปัชชันติจิตตเจตสิกาธัมมาเตเตธัมมา เตสังธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโยติ อธิปติปัจจโยติชันธาธิปติชันธาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุน นานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิริยาธิปติวิริยาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุต นานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย จิตตาธิปติจิตตาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรูป อธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิมังสาธิปติวิมังสาสัมปยุตตกานังธัมนางตังสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังครุงกัตตวาเยเยธัมมังอุปาชันติจิตตเจตสิกาธัมเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย อนันตรปัจจโยติจักขุวิญญาณธาตุสตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโน ตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจ นปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโน ญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจ นปัจจโย โสตวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโน
ธาตุยา
ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต
ตกา
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย คานวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุต
ตกา
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุต
ตกา
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เชวหาวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัม
ปโยตกา
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัม
ปโย
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย กายวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัม
ปโย
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัม
ปยุตตกานัง
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธัมมานัง
อนัน
ตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอกุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอัพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอัพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธัม
มานังอนัน
ตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอัพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจ นางอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เยสังเยสังธัมมานังอนันตรายเยเยธัมมาอุปาชันติจิตตเจตสิกาธัมมา
เต
ธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโยติ กุศลธรรมาอกุศลธรรมังอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิวิเจวกาเมหิวิวิจากุสเลหิธรรม
เมหิ
สวิตากังสวิจารังกายเจโตปฏิวิเวกชัมปีติสุขังปัทมัง
อานัง
อุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังสุขัง
ปฏิ
ทันธาพิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคม
โหติ
อิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปะ
นายปัทมายภูมิยาปฏิยาโรปสาทคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานัง
อุปสมา
อาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง
ชานัง
อุปสัมปัชวิหรติโคทกาคณิโกกันติโกเพงขปรณาปีติยาจวิราคาทสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัม
ปชานโน
สุขังจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิขันติตสุเปขโกพุทธธรรมสังฆจากสีลเทวตามรณะ
ยคตานานะ
ปานุปัสมานุสติมากายเจตสิกสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติสุขาจจาปหานาทุขาจจาปหานาปุเพวโสมนัสโทมนัส
สานัง
อาทังขมาอทุขังอสุขังทสุเปขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติปาธมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติตาติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติจัต
สุขัง
ชานังอุปสัมปัชวิหรติปัญจมังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังสุขาปฏิปทัง
ทันทา
พิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโป
โห
ติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง
ชานังภา
เวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต
ติยา
วิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังกายเจตุปฏิวิเวกชัม สุขังปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังทุกขัง
ปฏิปทัง
ขิปาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปา
ปิญญัง
สุญญตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง
ฌานังภาว
เวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต
ติยา
เทพโรปสาทคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังอุปสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เจตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมปีติสุขังทุติยัง
ฌานัง
อุปสัมปัชวิหรติโคทกาคณิโกกันติโกเพงคปรณาปีติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัม
ปชาโน
สุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิขันติตสุเปขโกโพธธรรมสังฆจากสีลเทวตามรณะ
กาย
คตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยัง
ฌานังอุปสัม
ปาชวิหรติสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อาทังขมาอทุขังอโศขังทสุเปขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติปาธมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุติยังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติตาติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติจตุทังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธรรม
ปิญญัง
สุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธรรม
ปิญญัง
สุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเค
โอ โหติ
อิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสัมมเยโลกุตรังชานัง
ภาเวติ
นิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจววัตุกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรม
เมหิ
สวิตากังสวิจารังเทปกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปทมัง
ญาณัง
อุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาพินยังอาปนิหิตังทุกขา
ปฏิปทัง
ขิปาพินยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันทาพินยังอาปนิหิตังสุขา
ปฏิปทัง
ขิปาพินยังอาปนิหิตังตัสมิง
สมเย
สัมผัสโสโหติ
วิเค
โหโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสัมมเยโลกุตรัง
ญาณัง
ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาเทพโรปสาทคันธรสัมโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เจตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง
ญาณัง
อุปสัมปัชวิหรติโคทกาคณิโกกันติโกเพงคปรณาปีติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิหรติ
สโต
จะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยัง
อาจิ
ขันติทสุเปขโกอเตตโพธาธรรมสังฆจากสีลเทวตามรณากายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหารติสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อาทังขมาอทุขังอสุขังทสุเปขาสติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหารติปาธมังชานังอุปสัมปัชวิหารติ
ทุติ
ทุติยังชานังอุปสัมปัชวิหารติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติจตุทังชานังอุปสัมปัชวิหารติปัญจมังชานังอุปสัม
ปัจจ วิหรติ
ทุกขาปฏิปทังทันธาเพนยังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปปาเพนยังอาปนิหิตังสุขา
ปฏิปทัง
ทันธาเพนยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาเพนยัง
อาปนิหิตังตัส
สมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมอภิธัมมากุสลายัสมิงสมเยโลกุตรัง
ฌานัง
ภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงเทติกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปาติยาวิวิเจวกิเลสกาเมหิ
วิวิ
จากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังเทพกายเจตุปฏิวิเวกชัม
ปีติ
สุขังปฐมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาพินยังชันธาธิปัต
เตยยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพินยังชันธา
ทิปเตยยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธา
ปิญญัง
ฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัต
เตยยัง
สุขาปฏิปทังขิปปาพินยังฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตยยัง
จิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคม
โก
โหติอิเมอภิธัมมากุสลาติกตเมอภิธัมมากุสลายัสมิงสมเยโลกุตรัง
ฌานังภาเวตินิยานิกัง
อปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายโภมิยาปาติยาเทพโรปสาทคันธรสโพธาพธรรมกามวิตัก
อวิจาร
รานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนา
สมาธิ
ทิชัมเปติสุขังทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
จวิหรติโคทกาคณิโกกันติโกเพงคภารณาเปติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัม
ปชา
สุขัญจะกาเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิขันติตสุเปขโกอติตโพธาธรรมสังฆจาคสีลเทวตามรณะ กายคตานาปาโนปัสสมาโนสติมาสุขาวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจชวิหรติ
สุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อาทังขมังอทุขังอสุขังทสุเปขาสติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจช
วิหรติปาธมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุติยังชานังอุปสัม
ปัจช
วิหรติตาติยังชานังอุปสัมปัชชวิหรติจตุทังชานังอุปสัม
ปัจช
วิหรติปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาพินยังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพินยังชันธา
ทิปัตเตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธา
ปิญญัง
ฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตยัง
สุขาปฏิปทังขิปปาพินยังฉันทาธิปัต
เตยังวิริยาธิปัต
ตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอตุขาปฏิปทังทันธาพินยังฉันทาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอตุขาปฏิปทังขิปปาพินยังฉันทาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอสุขาปฏิปทังทันธาพินยังฉันทาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอสุขาปฏิปทังขิปปาพินยังฉันทาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคม
โอโห
ติเมอภิธัมมากุสลาติ